สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วเนาะว่าวิธีการสลับ ไอ ดี อะไรแบบนี้ มันทำเอ่อไม่ได้ดิ เราต้องมี Gmail อ่ะ อย่างน้อยสอง Gmail เนาะ คือ Gmail หลักของเราก็คือ ไอ ดี หลักของเรานั่นแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมี Gmail สำรองของเรา ซึ่งจะเป็น ไอ ดี สำรองของเรานั่นเอง ซึ่งเราจะมีสอง ไอ ดี เนาะ แล้วก็เรื่องรหัสผ่านนะครับ อย่าลืม ไอ ดี หลักนะครับ รหัสผ่าน ไอ ดี หลักสำคัญมากเลยนะครับ อันดับแรกให้เราออกจากแอปก่อนนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่า ให้เราหาคำว่าแอป หรือแอปและการแจ้งเตือนครับ ที่มีข้อมูลแอปรวมๆกันอยู่ หลังจากนั้นให้เราเลือกแอปทั้งหมดนะครับ เราก็จะไปสู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยเราจะรวมแอปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราเลื่อนหาแอป every farm ของเรานั่นเอง เราเนี่ยจะต้องคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการล้างข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าข้อมูลเราจะหายไปถ้าเราเนี่ยไม่ลืมรหัสผ่านของรหัสหลักของเรานั่นเองครับ แล้วเราก็กลับเข้ามาสู่หน้าเกมของเรา เราก็คลิกอนุญาตไปเลยนะครับ ซึ่งหน้าแรกของเราเนี่ยก็จะขึ้นให้เราเนี่ย sign in with Google ก็คือเราเนี่ยจะต้อง sign in หรือว่าเข้าสู่บัญชีของเรานั่นเอง ซึ่งบัญชีของเราก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้บัญชีไหนในการเข้าสู่ระบบเกมนะครับแค่นี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ